ททท.เปิดยิ่งใหญ่ Amazing MuayThai Festival 2026 ดันมวยไทยสู่เวทีโลก กระตุ้น Sport Tourism สร้างเงินสะพัด 214 ล้านบาท ช่วงค่ำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท.เปิดงานใหญ่ระดับประเทศ Amazing MuayThai Festival 2026 ณ อุทยานราชภักดิ์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่ามกลางบรรยากาศคึกคัก มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยมีนายณัฐ ครุฑสูตร รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว ททท.เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางอภิญญา เอี่ยมอำภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลเอกจินตมัย ชีกว้าง ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก หน่วยงานภาครัฐ ภาคีเครือข่าย และตำนานนักมวยไทยบัวขาวบัญชาเมฆ ร่วมสร้างสีสันภายในงาน งาน Amazing MuayThai Festival 2026 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 กุมภาพันธ์นี้ ภายใต้แนวคิด Ultimate Muay Thai Experience มุ่งถ่ายทอดคุณค่าและเสน่ห์ของมวยไทย มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สู่เวทีโลก พร้อมยกระดับประเทศไทยสู่จุดหมายปลายทางด้าน Sport Tourism ระดับนานาชาติ สำหรับไฮไลท์ภายในงาน พบกับการแข่งขันมวยไทย การสาธิตมวยไทยโบราณ 4 สาย กิจกรรมฝึกมวย นิทรรศการ วัฒนธรรมไทย อาหารและสินค้าของดีประจวบ พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอดทั้ง 4 วัน และในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ วันมวยไทย เตรียมพบพิธีบวงสรวง ครอบครู การแสดงชุดยิ่งใหญ่ ลั่นกลองเกริกฟ้า ประกาศศักดาภูมิปัญญามวยไทย ปิดท้ายด้วยการแสดงพลุสุดตระการตา นายณัฐ ครุฑสูตรระบุว่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเฉพาะอำเภอหัวหิน มีความพร้อมทั้งด้านการท่องเที่ยว ค่ายมวย และสนามฝึก เหมาะสำหรับทั้งการฝึกจริง และการเรียนรู้มวยไทยของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
ครั้งนี้นะครับเราคิดว่าจำนวนคนที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็คงไม่ต่ำกว่า 30,000 คนนะครับตลอด 4 วันนี้นะครับแล้วก็เงินที่จะเกิดการหมุนเวียนในพื้นที่นี้ครับสำหรับรอบกิจกรรมในส่วนของอำเภอหัวหินเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ 214 ล้านบาทเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คิดว่าผู้ประกอบการนะครับชุมชนท้องถิ่นเนี่ยคงจะได้ประโยชน์จากการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างมากครับ